สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับที่ติดตามเพจเดียร์อุทัย FC นะครับผมเดีย นะครับวันนี้จะมาพูดถึงพระ เนื้อชินนะครับ พระอะไรครับพระมเหศวร กุวัดพระศรีครับ กุวัดพระศรีเรียกสั้นๆนะครับหรือบางทีเรียกว่า กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นพระยอดขุนพลเนื้อชินใช่ไหมครับเพื่อนๆ พระยอดขุนพลเนื้อชิน มีชื่อครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ พระมเหศวร พระมเหศวรเนี่ยตามประวัติอะไรเพื่อนชมเนี่ยครับ พระมเหศวรเนื้อชินเงินนะครับ เนื้อชินเงิน เดี๋ยวค่อยๆให้ชมนะครับ ตามประวัตินะครับเขาบอกว่าค้นพบในสมัย เจ้าสามพระยาครับพ.ศ. 1967นะครับ1967คิดดูถ้าเทียบถึงปีนี้ก็2564ก็598ปีได้ครับประมาณ598ปี ก็มีอายุเยอะนะครับพุทธศิลป์ก็ เป็นศิลปะอะไรครับเพื่อนๆอู่ทองนะเนื่องจาก กุ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุก็เป็นกุเดียวกับ นะครับพระผงสุพรรณได้ไหมครับ พระผงสุพรรณแต่ว่านี่เป็นเนื้อชินครับชินเงิน ถามว่าทำไมถึงเรียกว่าพระมเหศวรครับ ซึ่งอ่านประวัติก็คร่าวๆว่าบางแรกๆเรียกว่าพระสวนเนื่องจากมองว่าศีรษะทำไมครับ สวนกลับไปกลับมาหรือบางที พูดง่ายๆ ก็พูดว่าทำไมครับจากร้ายกลายเป็นดีครับสวนไปสวนมาเนี่ยครับ สวนไปสวนมาเนี่ยครับ คนที่ห้อยก็เชื่อว่าอะไรครับ จะห้อยแล้วแคล้วคลาดสวน จากร้ายกลายเป็นดีนะครับแล้วก็ มีความเด่นเรื่องความอะไรครับ ความคงบัญชาตรีแล้วก็แคล้วคลาดต่างๆครับ ดังนั้นผู้ชายสมัยโบราณก็นิยมห้อยเลยครับ พระมเหศวรครับ ปัจจุบันก็นิยมห้อยนะครับ เนื่องจากมีความ เหนียวนั่นเองครับเป็นผ้าเหนียว ถามว่ากู่เนี่ยค้นพบแถวไหนครับ ค้นพบแถวแม่น้ำท่าจีนครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ซึ่งอยู่เขาบอกว่าตามประวัติเขาบอกอยู่ทางทิศตะวันตก ของแม่น้ำสุพรรณบุรีนะครับหรือ แม่น้ำท่าจีนนั่นเองห่างจากสะพานสุพรรณบุรีเพื่อนๆลองไปดูนะครับว่า ห่างจากแม่น้ำ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ200 เมตร ก็มีพระปรางครับมีพระปรางหักก็มีตามประวัติก็บอกว่า มีคนไปพบแล้วก็มีการ ขุดพบ จากซากพระปรางเจดีย์ครับ หักลงมาครับซึ่งก็จะมีพระผงสุพรรณ แล้วก็มีพระมเหศวรนั่นเองครับเนื้อชินเงินครับ เนื้อชินเงินนะครับถามว่าเนื้อชินเงินก็จะมี เขาบอกว่ามี อะไรนะตะกั่วประหลอดอะไรเพื่อนๆลองไปดูว่ามีไงบ้างครับเนื้อชินเงิน ดีบุกตะกั่วประหลอดแต่ว่าที่ผม สังเกตคือเนื้อชินเงินทำไมครับมีน้ำหนัก ตึบๆครับ ตึบๆแล้ว <laughs> มีน้ำหนักนะครับแต่ถ้าดูดีๆว่าเป็นเหล็กหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่นี่มีน้ำหนักนะครับ มีน้ำหนักนะครับ องค์นี้ได้โดยบังเอิญครับตอนแรกเป็นพระล้างนะครับ องค์นี้ได้ที่ พญาไม้โรงเรียนเล็กครับตอนแรก ล้างมานะครับล้างมาจะเป็นสีเงินทั้งองค์เลยนะครับเพื่อนๆ ตอนแรกเช่ามาเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อโบยครับ แต่ผมดูแล้วไม่ใช่พ่อโบยครับเนื่องจาก แวบแรกเอ้ย องค์นี้ไม่ธรรมดามองแล้วเป็นเนื้อเงินนะครับชิ้นเงินออกเงิน ตอนแรกเป็นสีเงินยวงหมดเลยนะครับเพื่อนๆพอขึ้นคอสักพักหนึ่งเนื้อจะกลับนะครับเนื่องจากเขาใช้ เหมือนครีมมาล้าง เขาอาจจะไม่ชอบ สีดำๆเลยครับ สีดำๆล้างก็จะข้ามไปหมดเลยครับพอใช้ครีมล้างปุ๊บ แล้วพอห้อยสักพักผิวก็จะกลับครับ ผิวกลับเนื่องจาก พระมีอายุใช่ไหมครับมี สนิมมีอะไรเงี้ยก็เนื้อจะกลับมาครับ เนื้อกลับมานะครับ เนื้อกลับมา ตรงนี้เจอในพญาไม้วงเวียนเล็กนานแล้วนะครับ ดังนั้นทุกที่ก็มีพระหลุดนะครับแต่เราสายเจอกัน เพื่อนๆว่างๆมาเดินพญาไม้วงเวียนเล็กได้นะครับทุกวันพฤหัส มีพระเครื่องหลุดทุกสายนะครับ หรือมีให้เลือกหาหลายๆสายนะครับทุกวันพฤหัสแล้วก็มีเปิดทุกวันนะครับ เปิดทุกวันมีร้านเลี่ยมต่างๆด้วยนะครับร้านเลี่ยมร้านตลับเยอะแยะไปหมดเลยครับ มีมากกว่า500ร้านนะครับ มีพระเครื่องหลุดเยอะนะครับ นี่พระสวน อันนี้เป็นพิมพ์พิเศษนะครับเพื่อนๆ เนื่องจาก ด้านหลังเป็นรูปนาคปกครับ องค์นี้ผมเจอที่ไหนหน้า พระรามสองเซ็นเตอร์ครับพระรามสองเซ็นเตอร์ผมเดินไปตอนเช้าๆนะครับ แล้วผมมาเจอปุ๊บผมไม่ได้ตื่นเช้า <laughs> ดูเครื่องนานนะผมก็ไปลองไปเดินตอนเช้าหน่อยเผื่อเจออะไรหลงๆเนี่ย ผมก็ได้ที่พระรามสองเซ็นเตอร์นะครับ ช่วง6 โมง ไปเดินครับ เจอสายนะครับ มาสังเกต พิมพ์พิเศษคืออะไรครับตอนแรก เขาก็เรียกว่าสวนตรงนะครับสวนตรงนี่คือจะตรงทั้งสองครับแต่เมื่อนี้พิมพ์พิเศษด้านหลังเป็นนาคปกครับ นาคปกเขาเรียกว่าพิมพ์พิเศษครับน้ำหนักก็มีน้ำหนักนะครับเนื่องจากเป็นชิ้นเงินนะครับเพื่อนๆพระมีน้ำหนักครับ อันนี้ก็ โชคดีครับได้มา โดยบังเอิญอีกแล้ว ไว้เดี๋ยวส่องให้ดูครับ เนื่องจากพระเมศวรจัดอยู่ในพระชุดนะครับพระยอดขุนพลเนื้อชินหรือบางทีเรียกว่า เบญจภาคีเนื้อชินก็มีอะไรครับ มีคนที่ต้องการจำนวนมากก็ทำให้มูลค่า ของพระเครื่อง พระเมศวรทำไมครับมูลค่าสูงเนื่องจาก ความต้องการมากแล้วก็ทำให้ราคาสูงนั่นเองครับ มีมูลค่าสูงครับ แล้วก็พระยอดขุนพลเนื้อชินเนี่ย ก็มีพุทธศิลป์อู่ทองนะครับ ถ้าเพื่อนดูศิลปะก็จะเป็นอู่ทองปางก็เป็นปางมารวิชัยนะครับ ปางมารวิชัย กับ สำนักปางมารวิชัย ไว้เดี๋ยวขยายให้เพื่อนๆชมเนื้อกับพิมพ์นะครับ มาดูพิมพ์นี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ส่องให้ดูเลย ปุ๊บ อุ๊ยกระโดด อันนี้นะครับเนื้อ เป็นเนื้อชินเงินนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เข้ามาเพจเดียร์อุทัย FC นะครับ สังเกตมีอะไรครับ ถ้าทั่วไปเขาจะบอกมี อายุนะครับพระเมศวรมีอายุ เพื่อนลองดูธรรมชาติของพระเนื้อชินเงินนะครับ ลองดูธรรมชาตินะครับ ผมจะ เล่าไม่หมดนะครับแต่ให้ลองดู อันนี้เป็นธรรมชาติเนื้อชินเงินนะครับ มีความสวยงามครับองค์นี้จะ ผมวิเคราะห์แล้วน่าจะ แก่ประหลอดนะครับ สีจะขาวครับ สีขาวครับ สวยงามนะครับ สีขาวครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ อันนี้ ธรรมชาติของพระเนื้อชินที่อยู่ในกุนะครับ เนื้อถูกล้างยังไงพระก็จะเนื้อทำไมครับเนื้อก็จะกลับ เข้าตามอายุเขาครับ เนื่องจากมีอายุ500กว่าปีครับ เนื้อก็จะกลับนะครับ แล้วโดนล้างไงก็พระเนื้อจะกลับคืนครับ ให้ดูฟังนะครับ หายากมากๆเลยครับเนื้อชินเงินครับ นี่เหมือน ผมเข้าใจว่าเหมือนกับผิวประหลอดวิ่งไปด้านหน้าเนื้อพระทำให้เนื้อสวยครับ ยิ่งถ้าห้อยเนื้อเหมือนคล้ายๆเนื้อเงินเลยครับ ถ้าเหงื่อกัดนะครับ พระจะสุกเลยครับ ถ้าโดนเหงื่อโดนอะไรเงี้ยครับ พระจะสวย แล้วก็ที่สำคัญมีอะไรครับ มีน้ำหนักนะครับ เนื่องจากเป็นชิน จะไม่เบานะครับ หนักตึ๊บๆครับ จะมีน้ำหนักนะครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับ ดู พิมพ์พิเศษนะครับเพื่อนๆ อันนี้พิมพ์พิเศษ หรือบางทีเขาเรียกบางคนเขาเรียกว่าสวนตรงครับ แต่นี้เป็นพิมพ์พิเศษเนื่องจากด้านหลังเป็นหน้าปกนะครับ หรือถ้าไม่มีปีกตรงนี้บางที มีด้านเดียวบางทีเรียกว่าสวนเดียวนะครับ แต่นี้มาสองด้านนะครับ เพื่อนดูชมกัน นี่ออกบางทีก็บอก อาจจะแก่ดีบุกเอ้ยแก่ตะกั่วครับ อาจจะสีดำๆครับ แต่ก็เป็นชินเงินครับ แต่ว่า ตรงไหนจะมากกว่ากันนั่นเองครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับ หรือว่าไลค์ แชร์ที่ไลฟ์สดด้วยก็ได้นะครับ นี่พูดถึง เนื้อชินเงินนะครับ เพื่อนเห็นเลยไหมครับด้านหน้าพระ นี่นะครับชินเงิน ชิ้นเงินบางทีดูง่ายๆบางที มีทริคคือเนี่ยครับลองดูครับ เพื่อนเห็นธรรมชาติเนื้อชิ้นเงินครับ แต่บางทีมันจะมีความแก่ต่างกันครับแก่ดีบุกแก่ตะกั่ว แก่โลหะต่างๆต่างกันเนื่องจากส่วนผสมที่ต่างกันครับ ก็จะมีคุณลักษณะที่ต่างกัน ธรรมชาติพระก็จะมีความเหี่ยวย่นนะครับ ขนาดเนื้อชิ้นก็เหี่ยวย่นเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเหี่ยวย่นหรือว่ามี คราบสนิมอะไรต่างๆอยู่ในตามเนื้อพระครับ มันก็ มีอายุ500กว่าปีครับเพื่อนๆมีอายุนะครับ นะครับพิมพ์พิเศษ เนื้อชิ้นเงินก็มีน้ำหนักนะครับ หนักตึบเลยครับ บางทีเทคนิคผมคือ เวลาเดินเช่านะครับผมก็ ลองน้ำหนักนะครับปึ๊บ ดูปึ๊บแล้วก็ส่องดู น้ำหนักบางทีอาจจะเป็นเหล็กก็ได้นะครับ ต้องดูว่าเป็นเนื้ออะไรด้วยนะครับ ดูว่ามีเนื้ออะไรครับ ดูเนื้อดูธรรมชาติดูอายุ นี้ทำเหมือนนะครับ แต่บางทีดูธรรมชาติ พระหลายๆอย่าง ก็จะทำไม่ได้ครับถ้าเราดู ธรรมชาติของเนื้อแต่บางที ก็มีการใช้ เคมีอะไรต่างๆแต่ถ้าเราดูธรรมชาติของพระครับ บางอย่างก็ทำไม่เหมือนครับ ทำไม่เหมือนนะครับ ทำมือทำไม่ได้ครับอายุของพระ เขามีครับ เนี่ยธรรมชาติ มีความเหี่ยวย่นมีสนิม อะไรต่างๆนะครับ มีอายุ ดังนั้นพระกุ มเหศวรจังหวัดสุพรรณบุรีก็น่าสะสมนะครับ เพื่อนๆลองถ้าเจอก็ลองสะสมได้ครับหรือ ใครเจออยากศึกษาก็มาขอผมส่องดูได้นะครับผม ให้ส่องได้นะครับ เดี๋ยว ให้เพื่อนชม คะแนน2509นะครับพอดีได้มาใหม่ครับเพื่อนชม อันนี้ได้ที่พยายามให้วงเวียนเล็กอีกแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อว่า มีพระหลุดเยอะมากครับ เพื่อนๆรีบมาเดินด่วนนะครับ ช่วงนี้ของลงเยอะนะครับ เนื่องจากมีพระเหมาเข้ามาทุกวันนะครับพญาไว้องค์เล็ก แล้วก็ตามตู้ต่างๆบางทีเขาก็ไม่ได้หลุดมากหรอกครับบางทีเขา เหมามาแล้วก็เทแล้วก็ดึงเฉพาะที่ เขาถนัดนะครับ ดังนั้นแต่ละสายก็มีหลุดอยู่แล้วนะครับ อาจจะเป็นพระตามบ้านเพื่อนๆอะไรเงี้ยบางทีก็มีมูลค่าสูงอะไรเงี้ยก็ลองมาเดินเล่นกัน ทุกวัน วันนะครับ แต่บางทีเทคนิคเดินบางทีผมก็จะมาวันจันทร์กับพุธนะครับ บางทีผมมาดักก่อนสักหนึ่งวันนะครับจันทร์พุธศุกร์อะไรเงี้ย แล้วแต่ถนัดนะครับ มาดักก่อนวันนัดหนึ่งวันอะไรเงี้ย หรือมาวันนัดบางคนถนัดเดินเช้าๆครับ แต่จริงๆแล้วพระเครื่องเนี่ยเดินตอนไหนก็เจอของถ้าเราทำไมครับ ถ้าเราดูหน้าแบบ หน้ากว้างๆอะไรเงี้ย หรือบางที เราเห็นบ่อยๆอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเจอ ตรงนี้นี่ก็คะแนน2509นะครับ ให้เพื่อนชมไว้นะครับ คะแนน2509ครับ แล้วเพื่อนคนไหนสนใจก็มาแบ่งเช่าได้นะครับ ตอนนี้ก็มี3องค์แล้วครับ สมเด็จคะแนนบางพรมปี2509ครับ เพื่อนเห็นธรรมชาติไหมครับ มีความอะไรนะครับ สว่างสว่างครับออกเป็นบางขุนพรหมนะครับ สีส่องแล้วทำไมครับสว่างตานั่นเองครับ เป็นเนื้อบางขุนพรหม ปี2509ถามว่า พระ บางขุนพรหมปี09เนี่ยจำเป็นต้องเห็น มวลสารเก่าไหมบางคนอาจจะเข้าใจว่าต้องมีนะครับ ผมเข้าใจว่าบางทีอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะเพราะว่ามันเนื่องจากมวลสารทำไมครับ มวลสาร ส่วนใหญ่ทำจากเนื้อผงปูนขาวนะครับ ดังนั้นส่วนที่เราเห็นชัดเจนถ้ามีก็จะทำให้ดูพระง่ายครับ ซึ่งบางทีที่เห็นมันก็จะเขาเรียกว่าเวลาตำ เหลืออยู่ในครกอ่ะ สมัยก่อนเขาเรียกว่าเป็นเนื้อก้นครกครับก็จะมีเม็ดขาวๆทำให้ดูง่าย แล้วก็ ทำไมครับ ทำให้ตัดสินใจง่าย แต่ถ้าเราดูอายุหรือดูพิมพ์อะไรเงี้ย ก็ทำให้เห็นได้ง่ายว่าอันนี้ก็เป็นปี09เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆใครสนใจก็แบ่งเช่าได้นะครับ ปี09ครับ อันนี้หลวงปู่ นาคนะครับ อันนี้ก็มาใหม่นะครับ เพื่อนคนไหนสนใจ แบ่งเช่าได้นะครับสมเด็จ หลวงปู่นาคนะครับ พิมพ์สวยมากเลยครับ สมเด็จหลวงปู่นาคนะครับ มีอายุนะครับมีธรรมชาติ นี่นะครับ พระเมศวร สังเกตอันนี้ใหญ่กว่าด้านอันนี้นะครับพิมพ์พิเศษ อันนี้09ครับ มีหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ เพื่อนคนไหน สนใจแบ่งพระเช่าก็ สอบถามมาได้ตามที่อยู่ เบอร์โทรนะครับด้านล่างนะครับ หรือ อะไรครับแอดไลน์มา สอบถามพูดคุยได้นะครับ ที่เพจเดียร์อุทัย FC นะครับ ยินดี แบ่งพระเครื่องให้เพื่อนเช่านะครับแล้วก็ ช่วยดูให้ได้นะครับหมายถึงช่วยให้คำปรึกษานะครับ ถ้าหากเพื่อนมีอะไรอยากปล่อยเช่าก็ลองส่งมาดูได้นะครับเผื่อมีองค์ไหนน่าสนใจครับสามารถเช่าให้ลูกค้าได้นะครับ ครับวันนี้ก็ แนะนำเนี่ยพระเมหศวรนะครับ คนที่มาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้ามีโอกาสหน้าถ้ามีพระเครื่องอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะมา แบ่งปันประสบการณ์ให้เพื่อนๆอีกนะครับสวัสดีครับ